เรื่องนี้ค่ะซึ่งด้วยความที่ว่าน้องๆทุกคนเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้ไวห่าจากตัวละครมากนักมันทำให้ตัวตัวน้องๆเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ดูแบบแตกต่างเกาเรียกว่าอะไรอ่ะมูดมูดโดดจากสิ่งที่ตัวเองเล่นสักเท่าไหร่อันนี้มันเขียนขึ้นมาใหม่หรือว่าเป็นซีรีส์คเริ่มหรืออะไรจริงๆมันมีนิยายอยู่แล้วค่ะแต่ว่าก็นำมาดัดแปลงเป็นซีรีส์ หลายๆคนอาจจะไม่เห็นด้วยกต่ระบบโซนาั์เราทาให้มันสองไป็นไงจริงๆในในในซีรีส์เรื่องนี้ค่ะมันจะมีการพูดถึงการแก้ไขเรื่องระบบโซตัส์อยู่ว่าเพราะเพราะอะไรในในยุคสมัยนี้ระบบโซตาสมันถึงไม่ควรมีอยู่แล้วคือแต่เดิมคนอาจจะมองว่ามันควรมีเพื่อเป็นกรอบระเบียบเพื่อให้เด็กๆรุ่นหลังทําตามรุ่นในสิ่งที่รุ่นพี่เขามองว่ามันคือสิ่งที่ถูกต้องแต่พอมาในยุคสมัยนี้หลายๆอย่างมันทําให้ มันทําให้คนเนี่ยเ,เด็กรุ่นใหม่ได้เรียนรู้ว่าเฮ้ยเด็กสามารถสามารถเติบโตมาด้วยการเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองว่าสิ่งที่เขาทําอยู่เนี่ยมันผิดหรือถูกโดยที่ไม่ต้องให้คนมากําหนดขอบเขตให้กับเขาว่าเฮ้ยที่เคยทาแบบนี้มากันนี่คือถูกนะน้องๆสามารถาวิเคราะห์ได้ด้วยตัวเองนะ,ะงงคะตอนความคามรนเลิลแล้วก็จะมีการเรื่อ ใช่ค่ะมาดึงแสดงนามาแนะนำตัวกันหน่อยว่าใครเป็นใครค่ะชื่ออันดานะคะรับบทเป็นมะนาวค่ะก็เป็นเฟชชี่ปีหนึ่งที่เข้ามาใหม่แล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้เห็นด้วยกับระบบโซตัสเหมือนกันค่ะแล้วก็มาแอดชอบน้อพี่ที่เป็นเฮดวารก็พยายามที่จะเ,เขา,าสวัสดีค่ะชื่อลูกแก้วค่ะในเรื่องรับบทเป็นพี่เกียวซาเป็นเฮดวานค่ะ ก็เป็นคนที่ทุ่มเทแล้วก็เลือกที่จะมาเป็นเฮดวาร์คเนื่องจากอยากจะปรับเปลี่ยนระบบโซลาร์ค่ะคนอาจจะคิดว่าเฮลซาที่มาเป็นเฮดวาร์คเพราะเราชอบหรือสนับสนุนระบบนี้หรือเปล่าแต่ทีจริงแล้วเนี่ยเราเองก็อยากจะพัฒนาแล้วก็ปรับเปลี่ยนอะไรให้ดีสวัสดีค่ะแพรวาค่ะรับบทเป็นปรางในเรื่องพี่วาคารักหนูได้ไหมค่ะก็จริงจริงตอนเริ่มเรื่องมาหนูอยู่มหอยู่นะคะแล้วก็ เหมือนกับว่าพยายามที่จะสอบเข้าที่นี่เพื่อจะได้มาเจอเขาคะ่ะเขาเป็นรุ่นพี่ในแก๊งพี่วากนะคะก็พี่เขาดูเป็นคนเท่มากคะ่ะเราก็เลยแบบอยากจะเข้ามานะคะใช่แล้วก็เหมือนกับว่ามันจะมีเหตุการณ์อะไรที่ทําให้เขาแบบมีปัญหาอะไรเล็กน้อยที่เราจะเข้าไปดามใจด้วยนะคะงัก็ฝากติดตามด้วยคะ่ะสวัสดีค่ะนุ่นนะคะรับบทเป็นวรางนะคะก็เป็นเพื่อนกลุ่มเฮดวากเกี่ยวกับ เกลซ่านะคะก็จะเป็นเรื่องเราก็จะไม่ได้ไม่ได้มีแค่ระบบสตาร์ก็จะมีความเป็นเพื่อนความความรักของเพื่อนความรักของน้องความรักของต่างๆนานาก็อยากจะให้ทุกคนไปรับชมกันค่ะนานากับแก้มแก้วไหมใช่เป็นไงบ้างกับการการที่จะต้องมาดาวน์โหลดักสูของพวกเราหนูรู้สึกเอาจริงตอนแรกที่ได้หนูรู้สึก รู้สึกกดดันมากค่ะเพราะว่าพอต้องมาเทงบทที่เป็นเรียกว่าคาแรคเตอร์นำใช่ไหมคะพวกหนูก็ใหม่มากทุกคนใหม่มากในเรื่องหนูก็เลยรู้สึกว่าค้ยทำยังไดีนะและจะเป็นตัวมานาได้อย่างสมบูรณ์แบบหนูก็พยายามไปหาดูว่าปกติคนที่เขาแบบ เดี๋ยวเขาี่หนูก็ไม่ได้มีความรางมาก่อนนะคะเดีวก็พยายามดูว่าทขาังไงการจีบคนมันเป็นยังไงเดีวก็เราต้องจีบเขาใช่ค่ะเขาดูเป็นคนแบบแพรวขาเนิดนึงค่ะแต่ไม่แพรวขาก็พยายามเวิร์กในเรื่องนี้กับการแอคติ้งอะค่ะเรารู้สึกว่านอกจากการสื่อสารทางคำพูดแล้วสายตามันสำคัญเพราะว่ามอนิเตอร์แบบเขาเห็นชัดเนี่ยค่ะหนูก็พยายามจะสื่อสารผ่านสายตาให้ดีให้รับรู้มากขึ้นค่ะ <Yeah. S 1> อันนี้ก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกของลูกแก้วเองด้วยนะคะ <Yeah. S 1> แล้วการที่ได้รับบทเป็นเฮดวักเนี่ยต้องบอกกันเลยว่าค่อนข้างไกลตัวค่ะเพราะว่าทางมหาลัยของหนูอะไรอ่าเยหรือมหาลาัยของหลายๆคนอาจจะไม่ได้มีแบบพี่วักแล้ว <Yeah. S 1> ก็จะกลายเป็นแบบเจอแต่พี่ตามใจอะค่ะแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยเราต้องรับบทเป็นคนที่ดุเป็นคนที่จริงจังแล้วก็เป็นผู้นําค่ะซึ่งก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างมากๆเลยค่ะในการที่จะเป็น พี่วอบเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะหรือว่าการเข้าถึงตัวละครตัวไหนก็ตามซึ่งเราก็ได้เรียนรู้แล้วก็พัฒนายเยอะมากเลยค่ะก็รู้สึกเต็มอิ่มแล้วก็ขอบคุณสาหรับโอก,กอาสอี้เยอมากแล้วในขณะไหนก็ทำงานระหว่างลูกแก้วกับบรรดาคุยกันยังไงบ้างที่จะบต้องเพราะมันต้องเจอหลายๆฉากที่แบบยากตัวคุยกันยังไงบ้างก่อนที่จะทํางานโปรเจกต์เรื่องนหนูรู้สึกว่าการที่ เออจากที่หนูสนิทก,กันในคอสมอนะคะหนูพยายามเข้าถึงตัวน้องเรียกว่าแชร์ข้อมูลที่แต่ละคนชอบหรือว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไรหรือว่าการเทคแค่ใส่ใจที่มากขึ้นเพื่อให้เรียกว่าคอนเนคกันมากขึ้นค่ะแบบสนิทใจกันในการที่จะเล่นทั้งเลิฟซีนหรือว่าให้ใส่ตาของความรักแบบว่าหวานซึ้งนันออกมาเยค่ะเทคนิคไหมอุย้ย <laughs> นี่ <Techn> หนูว่าเรียกว่าแคร์กันมากขึ้นค่ะหนูสูว <j> <blade> ่าการแคร์ก <itud soundtrack> ันมากขึ้นมันเหมือนกันให้ความรักกันมากขึ้นคมุกตก่อนจะเดินไปถึงจุดที่เราแคร์กันมากขึ้นแสดงว่าเราก็ต้องคุยกันแบบหนักใช่ไหมคใช่ค่ะการสื่อสารสำคัญมากๆค่ะก็พวกเราก็พยายามที่จะคุยกันแล้วก็ปรับจูนการไปใช้เวลาด้วยกันหลายๆครั้งใหยค่ะไปเที่ยวด้วยกันมีรีแคปในการทั้งเวิร์กช็อปหลังจากเวิร์กช็อปมาแล้วหรือว่าเป็นทำงานในแต่ละ ในแต่ละวันนี้ค่ะก็พยายามดีแครว่าเอ้ยอันนี้น้องอย่างนี้พี่อย่างนั้นอะไรเงี้ยค่ะมันทําให้เราจูนกันได้มากขึ้นค่ะก็แชร์ประสบการณ์ในแต่ละวันคุยกันมากขึ้นบ้านนูนล่ะบ้านนูนก็น่าจะแบบนี้่ก็คือครั้งแรกเหมือนกันของบรรลูกใช่ค่ะสำหรับหนูจริงๆตอนแรกที่กังวลเป็นเรื่องการแสดงนี่แหละค่ะเพราะว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกค่ะแล้วก็เหมือนกับพอต้องมาอยู่ในกล้องแล้วมันมีทั้งบล็อกกิ้งการที่ต้องใช้สายตาให้สิ่งที่เรารู้สึกข้างในมันออกมาค่ะ หนูรู้สึกว่าตอนแรกหนูกังวลมากแต่ว่าก็ได้พี่หญิงนะคะแล้วก mm hmm. <laughs> ็พี่พี่ทีมงานทุกคนที่คอยช่วยคอยให้คาแนะนําอะไรอย่างเงี้ยคะ่ะแล้วก็สำหรับพี่นุ่นคือหนูก็สนิทกับพี่เขาอยู่แล้วคะ่ะก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าเข้ากันได้ไง่ายแต่นุ่นเอง <Okay. S 2> เมื่อกี้ก่อนตอนพูดข้างหน้าก็คือเหมือนเหมือนตื้นตันว่าเฮ้ยเราได้ผ่านมาจุดนี้แสดงว่า มันก็หนักแบบพอสมควรสำหรับแล้ห <c oughs> นักอยู่นะคะด้วยความคี่หนูจริงจริงการแสดงอะค่ะเป็นสิ่งที่หนูไม่เคยคิดว่าจะได้มาแสดงเพราะว่าตั้งแต่แบบเด็กหรือว่าตั้งแต่จำความได้เลยคืออยู่ในเส้นทางศิลปินตลอดแล้วตอนนี้ก็ได้มีโอกาสมานักแสดงมันก็เลยค่อนข้างที่จะกดดันแล้วก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกแบบคาดหวังอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็กมีทางทางพี่ทีมงานหรือว่าทางเพื่อน หรือเพื่อนๆคัดบอลทุกคนนะคะช่วยให้กําลังใจแล้วก็ทางพี่ทีมกองพี่ทีมง,งานคนก็แบบเชียร์อัพกันตลอดใช่ซึ่งตอนแรกคิวแรกของเราอะเนาะค่อนข้างที่จะ,ะหนักอยู่เพราะว่าด้วยความอูมีกล้องหลายตัวอุ้ยมีมออัลติคิวแรกพวกหนูแบบว่าพอพอเสร็จปุ๊บก็คือเราแบบเธอมาเธอทำดีดีแย่ต่อไม่ใช่อะไรอีกองเใช่หนูเป็นแล<พ>้วหลังจากวันนั้นคือหนูเชียร์เลยค่ะแล้วก็แบบคอยคุยกันตลอดเพราะว่าอย่างที่เพรวาบอกว่าหนูกับ แพว่าสนิทกันอยู่แล้วมีอะไรก็โทรมากันตลอดใช่ค่ะใช่แต่ว่าหลังๆก็คือเริ่มพัฒนาขึ้นเพราะว่าพี่ๆเขาช่วยเราใช่หนูรู้สึกว่าเรื่องนี้แบบว่าพวกหนูได้พัฒนาได้มากขึ้นในหลายๆเรื่องเราก็ได้เรียนรู้อะไรทั้งเรียนรู้ทั้งคาแรคเตอร์คนมากขึ้นหรือว่าเรียนรู้ตัวเราเองมากขึ้นด้วยค่ะแล้วก็ได้รู้ระบบการทํางานของพี่เขามากขึ้นแบบพี่เขาก็เหนื่อยมากแบบเขียวเขียนพวกหนูทุกคนขอบคุณมากๆนะพี่ ใช่นะใช่วันที่แปดจะได้ชมจะได้ชมกันแล้วอยากจะบอกแฟนบ้างอ่าเริ่มที่นู่นก่อนก็ตอนนี้นะคะหนูก็ตื่นเต้นมากอยากจะให้ถึงวันที่แปดเร็วๆแล้วก็อยากจะให้ทุกคนนะคะช่วยดูเยอะๆด้วยนะเพราะพวกพวกเราแล้วก็ทั้งที่ทีมงานทั้งบริษัททั้งเพื่อนๆทุกคนแล้วก็ไม่ใช่เพื่อนๆคอสเมต์นะคะทุกคนตั้งใจกันมากๆเลยอยากจะ ฝากทุกทคนด้วยนะคะแล้วก็สื่อพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะคะฝากด้วยนะคะอขอบคุณพี่ ตามที่หนูเลยลูก<ะ>ประมาพูดทุกคนค<อ>่ะพูดทุกคนตกลพูดทุกคนอยากคย่แฟนซีรีส์เรากำลังจะได้ออกออถ้าปากถึงแฟนๆนะคะก็คือพวกเราทุกคนตั้งใจมากๆจริงๆค่ะก็เสียน้าตากันทุกคนเลย <laughs> นะคะ <laughs> ออมีความเครียดมีความกังวลแต่ว่าสุดท้ายพวกเราก็พยายามจะทํามันออกมาให้ดีแล้วก็ให้ทุกคนมีความสุขมากๆกับมันนะคะแล้วก็พวกเราระหว่างการถ่ายทําถึงจะมีอุปสรรคเล็กน้อยแต่เราก็มีความสุขกับการถ่ายทำใช่ไหมแล้วเราก็แบบว่า แฮ ppy ค่ะที่ได้ทำงานร่วมกันแล้วก็ทั้งเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆด้วยค่ะก็ฝากทุกคนติดตามวันที่8นี้ด้วยนะคะพี่วาคาลักหนูได้ไหมค่ะไดนาคุยเพื่อนฝากไปหมดแล้วฝากอีกคนนึนงคะฝากอีกรอบนะคะก็ฝากซีรีส์เรื่องพี่วาคาลักหนูได้ไหมด้วยนะคะจะออนแอร์วันที่8สตจิกายนนี้แล้วพวกหนูเต็มที่มากๆก็ฝากถ้ารับชมแล้วก็ติชมได้นะคะพวกหนูอยากพัฒนาตัวเองค่ะฝากด้วยนะคะ แล้วก็ได้ฟีดแบ็กจากแฟนๆมาก็อยากจะขอบคุณฟีดแบ็กค่ะแล้วก็อยากจะบอกท่านผู้ชมว่าอยากให้เปิดใจดูนะคะใครที่ยังไม่ได้ลองดูก็อยากให้เปิดใจดูเพราะว่าพวกเราทุกคนนะคะทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังทีมงานทุกคนนะคะตั้งใจทำกันมากค่ะแล้วก็พวกเราทุ่มสุดตัวจริงๆทั้งกายและใจใก็สนุกแล้วก็คุ้มค่ากัการลองไปแน่ๆคะ่ะคค่ะ ก็อยากจะฝากทีรี่เรื่องนี้ไว้ด้วยนะคะแล้วก็อยากให้ติดตามชมกันว่ามะนาวจะทำลายกำแพงของเกียวซ่าได้ไหมแล้วก็ความสดใสของน้องจะทำให้คนนี้มีรอยยิ้มออกมาได้หรือเปล่าก็อยากจะฝากให้ทุกคนติดตามชมกันค่ะรับรองว่ามีรอยยิ้มกลับไปแน่นอนค่ะกับทีรีพี่ว่าคะรับหนูได้ไหมค่ะรับชมได้ทางช่องจิมเ25ก็แอปพลิเคชันทีวีนะคะ ขอบคุณค่ะไต้องมีนคอ่ายืน